มิงกะลาบา สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไม่มี
นี่
และช่วงต่อไปนี้นี่เลยท่านผู้ชม Number one
ค่ะ
Mr. Smith เอ้ยโอ้โห เป็น
มือไม้อ่อนเนาะ
จ้า
เป็นเด็กมือไม้อ่อนไปไปไป
พัทยา น้องมาจากพัทยา
อ้าว
อันนี้ลบจริงใช่ไหม
จะไหวไหมคนโอ้ย
ฮะ
ยังไม่ได้โชว์เลยกลิ้ง
เป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ ไปเลย
ไปเลยโอ๊ยไม่เข้าไปเลย อ๋อฉันรู้แล้วน้องใหม่บอกว่าขาดกำลังใจ
เอากำลังใจปรบมือดังๆช่วยกันเชียร์เลยค่ะโอ้ย รอบนี้อย่าให้หมื่นพระรามแรกนะ
ค่ะพร้อมแล้ว Let's go
Water Speed Water Speed Show
วิ่งวิ่ง
สมิธ ambulance ambulance เรียกไหมเนี่ยเรียกไหม
ไป
โอ้สมิธยังอยู่โอ้ตายแล้ว
Are you okay?
เฮ้ย เยอะนะเราอะฮะขึ้นมาขึ้นมา เอาปรบมือดังๆให้กับสมิธเลยค่ะ
มุกหรือจริงวะ
นามสกุลเอาชีวิตรอดมาได้
ก็บุญแล้ว
นามสกุลเธอแหมสมิธเอาชีวิตรอดมาได้โอเคขึ้นมาเลย
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
โอ้เด็กๆเด็กๆอ๋อเป็นตัวของพี่คุยเมื่อกี้ก็ลืม
ไม่อยากรู้ว่ามุกหรือเปล่าวะเยี่ยมันไหนจะเจ็บเลย
ออกมา ไปไปไป โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาเท่ๆเลย แรงเร็วเมื่อกี้เท่าไหร่นะ113 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถูกต้อง ซ้อมแต่ท่าขึ้นไม่ได้ซ้อมท่าลงมา
ใช่แล้วคุณผู้ชมแต่ว่าชุดคู่นี้เป็นออเดิร์ฟเท่านั้นชุดนี้ main course ผู้ชม
ค่ะ
เราตามพิธีกรบอกโชว์เห็นกันเลย
ใช่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะไปเลยเอาแบบแรง
แต่ตอนเขาโดดลงแม่งเท่ดีว่ะ
เร็ว ในแนวดิ่งค่ะท่านผู้ชมไปแล้ว stand by your camera for this action
Keep an eye over here one two
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ใช่เลย
ยอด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 เลย
ถูกต้อ
โอ
ง
เคใครชอบใจปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากค่ะเยอะมากแฟนเขาเยอะมากนะชุดนี้
ใช่ค่ะและช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายท่านรอคอยนะคะ
ถูกค่ะ
เพราะว่าเรามีช่วงของสมน้ำหน้าคุณเลยค่ะ
สัมมนาคุณค่ะ
อะไร
จะไปสมน้ำหน้าใครคะ
พร้อมแล้วนะผู้ชมค่ะเตรียมความไว้พร้อมค่ะ
ไปแล้วค่ะเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสองซุปเปอร์สตาร์พร้อมกับเทรนเนอร์ด้านหน้าค่ะ ฮัลโหล อีกรอบหนึ่ง
ฮัลโหล
เออ
Ladies and gentlemen, if you would like to take photo with the dolphin by the trainer, please contact after show. Don't miss.
Yes.
ท่านผู้ชมนะคะหลายท่านอยากถ่ายภาพอย่างใกล้ชิดเช่นนี้ของเรานี่สัมผัสอย่างใกล้ชิดแบบนี้สนใจนี่ติดต่อได้หลังจบการแสดง
ใช่แล้ว
โดดลงเท่ดีว่ะ
ห้ามพลาดนะคะ
พลาดไม่ได้เลยค่ะผู้ชมคะพลาดปั๊บไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มีแค่รอบนี้รอบเดียวเท่านั้นนะคะ
ที่นี่ที่เดียวด้วยนะคะ ที่จะให้ท่านได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดกับซุปเปอร์สตาร์ขนาดนี้นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้เรามาสายพันธุ์ชลาตูขอเป็นตัวแทนสายพันธุ์รายการแล้วก็น้องวันขาวมีอะไรจะบอกเก็บแล้วก็น้องเด่นทุกท่านค่ะ
Okay, come to finally, they have something to tell you. They want to wish you having a wonderful day and see you again.
บ๊ายบายฉันก็ใจร้ายแค่เสียนะก่อนจากนี้ขอเสียงปรบมือเทรนเนอร์ทั้งหมดอีกครั้งค่ะเราจะได้คุณธันวาคุณสมชายคุณธนาพงศ์คุณปราณินคุณเดชคุณพัชราสุภาพคุณเอกวัน
เย็ด
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
นู่นเลยให้ไว เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
Thank you for coming. Thank you for joining. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, who would like to take photo with our dolphin?
เป็นไงฮะ
Okay.